มาทุกคนเราจะมาดูรถเขากันดีกว่าสำหรับรถพี่แบงค์เนี่ยอย่างที่บอกเลยวันนี้ feel การขี่เนี่ยคือเหมือนกับว่าเกียร์สี่แม่งเหลือจัดบางคนถามหาเฮ้ยพี่พี่แบงค์เขาไม่ทำที่ครอบสเตอร์เหรอนี่ เฮ้ย เอ๊ะ กูเห็นแล้วกูไม่กล้าบิดเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย
หนังสือดูฉันทรมาน อ่านเธอเพียงครั้ง
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมแล้วกับป๋าเฟรมวันนี้ก็เออไม่ได้เอ็กอาร์สมาร์ทด็อกแดกวันนี้ก็เลยขโมยรถพี่ชายเข้ามาขี่หน่อยนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ลงคลิปกันมานานแล้วนะครับพี่ว่าพี่ว่ารถคันนี้แรงไหมพี่
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับคนขับ
เย้ ก็อยู่คนขับด้วยต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็น อี ยี่สิบ ไม่ใช่ อี แปดห้า นะครับผมแล้วก็เป็นห้าเกียร์นะเดี๋ยวตอนนี้คือกูงงโอ้โห พี่แบงค์กูจะทำอะไรกับไอ้นี่เนี่ยเนี่ยมันชอบหมุนไว้คนดูอีอันเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราไปขี่เจ้าคำผานเล่นกันวันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็น feel ห้าเกียร์นะครับผมทุกคนนี่ก็สำหรับคำผานของเรานะครับเป็นสเต็ปหกหกชักเดิมนะแต่ก่อนแกเคยเป็นห้าเก้าไงเออแกเคยเป็นห้าเก้าวันนี้ก็เลยแบบว่าเออ เดี๋ยวมารีวิวการขี่กันหน่อยนะเพราะว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ไปซัดทางเลี่ยงเพราะว่าเราจะไปรีวิวเออคือตอนนี้คือผมไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยจะไปขี่รถกันเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะรอรอก็ต้องขออภัยด้วยได้โปรดรอก่อนเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารถของเราเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่ายังไม่เสร็จเออบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่คันส้มต้องขี่ไปอ่ะเบื่อแล้วอยากดูคันแดงคือตอนนี้จัดสภาพคันแดงของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ๊ตโอ๊ตจัดให้นะในส่วนของเครื่องตอนนี้แอบมีสะพายครับคนดูแอบมีสะพายยังไงต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับเครื่องของเรานะเครื่องของเราเซ็งครับบางคนบอกเฮ้ยพี่แล้วพี่เซ็งอะไรพี่แบงค์ไม่ทำให้หรอพี่แบงค์ทำให้แต่พอพี่แบงค์รู้ว่าจะไปใส่ร้อยสิบแกไม่ให้ใส่ครับทุกคนแกบอกว่าคือด้วยกำลังเครื่องด้วยมันที่ความที่จะเป็นห้าเกียร์เนี่ยมันใส่ไม่ได้คือคือมันใส่ได้แหละแต่ว่า คำนึงถึงความปลอดภัยไปก่อนหนึ่งเลยน้ำหนักของเราน้ำหนักของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันมันอ้วนเออกูยังลดไม่ได้เอาง่ายๆผมยังลดไม่ได้เฉยๆเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเองเอาไปใส่เนี่ยกำลังเครื่องมันเหลือแล้วลูกเนี่ยมันใหญ่คือเวลาการขับขี่ของเราเนี่ยมันแบบคือแกเป็นห่วงอะเอาง่ายๆแกเป็นห่วงมันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูลืมกูลืมกูลืม ลืมลืมลืมขอโทษแกเป็นห่วงแกไปขี่แล้วทีเนี้ยมันแบบว่าแกห่วงความปลอดภัยแบบหมายถึงว่าเฮ้ยรถมันจะร่อนหรือเปล่ามันจะอะไรหรือเปล่าแกเลยบังคับให้ใส่น้องส้มๆอ่า สำหรับน้องส้มๆของเราก็จะเป็นสเต็ปห้าเกียร์เออสำหรับเครื่องเดิมเนี่ย ทุกคนคิดว่าไงเครื่องคันนี้ผมใส่ส้มๆอยู่เนี่ยน้องๆคิดว่าจะให้ผมใส่สีอ่าใส่คันน้องแดงไหมใครอยากให้ใส่บวกหนึ่งใครไม่อยากให้ใส่ให้ขึ้นใหม่บวกสองเออเอางี้ดีกว่าลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมว่าจะเป็นประมาณไหนได้บ้างนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ก็จะบอกแค่นี้สำหรับน้องแดงใครที่รออยู่พี่แบงค์ก็จะให้ใส่เครื่องอ่าร้อยอ่าร้อยยี่สิบห้าแต่วันนี้เอาง่ายๆเลยเราจะมาลองแบบว่าให้ขี่ feel ขี่ feel คันนี้ดูก่อนเฮ้ยมันเป็นยังไงนะเออแต่ผมก็งงๆเกียร์อยู่นะงงๆเกียร์อยู่เหมือนกันแบบว่าสับสนว่าเฮ้ยเฮียเกียร์คันนี้มันจะเป็นแบบไหนว่ามันจะทำอะไรได้บ้างวันนี้ก็จะเดินทางไปแถวบ้านผมนะบ้านผมคลองน้ำเรซซิ่ง มันไม่มีคลองน้ำหรอกไปคลองป่าเออคลองป่ามาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่า โอ้ นี่ขนาดเป็น อี ยี่สิบ นะชักเดิมแม่งของจริงก่อนทุกคนแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องหนึ่งคันเร่งของแกเนี่ย <laughs> มันรูดเออมันรูด มันรูดเนี่ยมันมันบิดปุ๊บแล้วมันมันมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอ่อนต้องกำหน่อยมา เฮ้ยลืมไปเมื่อกี้เกียร์ห้าเกียร์สามนี่เกียร์สามแต่ดู feel เกียร์สองนะ โอ้โห โอ้โหดูดิ โอ้ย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 อันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟบอๆแบบว่ามารีวิวเฉยๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยที่ผมไม่ค่อยกล้าซัดเพราะว่าสเตอร์เนี่ยเข็ดแล้วคือแต่ก่อนเคยสอนว่าเฮ้ยสเตอร์เนี่ยห้ามไม่สมดุลกับน้ำหนักตัวเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะลูกตรงลูกแตกลูกอะไรอะไรเงี้ยผมเจอหมดแล้วเออคือผมก็คิดว่าผมเนี่ยอ้วนอ้วนไม่เยอะแต่ที่ไหนได้พอเราไปขับจริงแม่ง ซี อาร์ มันเยอะแล้วสเตอร์มันไม่ข้ามรอบคือรถผมไปพังตอนไหนรู้ไหมไปพังตอนที่ไปขี่เขาเรียกว่าอะไรไปขี่ขึ้นเนินนะครับไปขี่ขึ้นเนินมาเดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปรีวิวกันเท่าหน่อยนะในป่า <laughs> รีวิวในป่าคือต้องบอกเลยว่าป่าของเราเนี่ยไม่ได้แอคอาร์ตธรรมัดดอกแดกนะโอ้โห นี่นี่นี่มารีวิวในป่าเลยไอ้นี่ในป่าเขานี่ไม่ค่อยมีอะไรนี่อุ้ยแต่รถไม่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 ค่อยเท่าไหร่นะ เออ มารีวิวแถวนี้แล้วกันนะขออนุญาตนะครับมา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  ไม่มีที่รีวิวที่มันสวยกว่านี้แล้วนะเดี๋ยวเราขออนุญาตกันนะปุ๊บถอยถอยถอยปุ๊บแตะนิดนึงปุ๊บอ่ะมาทุกคนเราจะมาดูรถเขากันดีกว่าสำหรับรถพี่แบงค์เนี่ยอย่างที่บอกเลยวันนี้ feel การขี่เนี่ยคือเหมือนกับว่าเกียร์สี่แม่งเหลือจัด ยีสี่เมื่อกี้ผมขี่ยืนพื้นเกียร์สี่มาแม่งได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคนตัวเบาขี่มันจะจี๊ดจ๊าดกว่านี้นะเพราะว่า <laughs> แกไล่สเตอร์มาสำหรับคนตัวเล็กมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชุดหน้าของแกเนี่ยอันนี้คือตั้งแต่สมัยที่ผมอยู่นะก็จะเป็นนี่ปั๊มรอสซี่ข้างบนโคตรเฟี้ยวโคตรโก้นี่ฝาโนน่านะครับผมแล้วก็ข้างล่างนี่เขาเรียกว่าอะไรวะสี่ pot ซิ่งปะใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมชอบจานใจอย่างหนึ่งนะดูนะ โอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยจานร้อนนะแล้วก็สำหรับนี่เครื่องของเขานี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเป็นหกเจ็ดสี่วาล์วนะนี่เห็นไหมแล้วก็สำหรับเครื่องของเราเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี เป็นฝาซ้าย ซี เอ็น ซี โอ้โหโคตรสวยเลยดูดิ โคตรกู้อ่ะ โคตรตึงโคตรอันตรายดูดิครับทุกคนนี่ฝั่งขวาแล้วก็นี่บางคนถามหาเฮ้ยพี่พี่แบงค์เขาไม่ทำที่ครอบสเตอร์เหรอนี่ครอบสเตอร์ one micron โอ้ยโคตรจ้าบอ่ะดูดิ เวลาหมุนนะโอ้โหเนี่ยโคตรเฟี้ยวป่ะใครสนใจนะติดต่อ Facebook ได้เลยนะครับผมใครอยากจะแบบว่ามีเครื่อง ซี เอ็น ซี สวยมีฝาซ้ายขวาสวยๆก็ติดต่อได้เลยแล้วก็สำหรับโช้คอ่ะ <laughs> โช้คนี่กูบอกเลยแม่งแพงเป็นแสนเลยเนี่ยนี่บอกเลยเป็นแสนอืม แสนจะสาหัส ดูครับ โอ้โหเขามาแปะไว้เขาไม่ออกมันหรือลืมอะไรก็ไม่รู้นะแต่โช้คนี้บอกเลยว่าพี่แบงค์เคยชวนผมซื้อนะแต่ผมไม่ซื้อไงกูโง่ไง ตอนนั้นรู้ไหมราคาเท่าไหร่ตอนนั้นราคาต้องบอกเลยว่าโช้คเนี้ยโช้คลุงประมาณสามหมื่นมั้งแกนดำห้าหมื่นไอ้ที่ตอนนี้โช้คลุงแม่งกลายเป็นโช้คแบบอัพราคาไปแล้วอะเออโคตรเซ็งเลยแล้วก็นี่ ท่อเป็นท่อแดงสายสี่ท่อโคตรเงียบ บอกเลยท่ออย่างเงียบอะครับทุกคนอันนี้รถไม่ได้ล้างเลยนะจอดไว้เฉยอะไรประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ล้อของเขาเขาเรียกว่าล้ออะไรวะเรียกไม่ถูกแต่รู้ที่รู้ว่ามันแพงมันแพงเออแต่ต้องบอกเลยว่าทรงลุงผมเคยทำนะหัวแหลมมาขี่แต่ขายไปแล้วขายให้ซิปไปแล้วเออกะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อซิปคืนหน่อยวันเกิดพี่ชายเราเราโทรหาไป happy birthday หน่อยดีกว่าป่ะเออวันนี้เป็นวันพิเศษนะบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ลงคลิปเนี่ยมันเป็นวันเกิดของพี่ชายเดี๋ยวโทรหาก่อนฮัลโหล เฮ้ย <laughs> กาวรถมาขี่เล่นจะขี่แบบว่าเออมึงเคยเอารถกูไปลงคลองกูก็จะเอามาได้ยังไงมึงเห็นหรือเปล่านะ อ้าว ไอ้มันด่ากูเป็นชุดเลยไอ้เหี้ยมันเกิดมึงกันเนี่ย ไอ้เหี้ยไปไงอ้าวโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูด่าไม่ทันเลยไอ้เหี้ย ด่าไม่ทันแล้ว ได้ข่าวว่าเป็นวันเกิด ก็อยู่คลองน้ำคลองน้ำแนวใหม่คลองน้ำบ้านกู ครับสวัสดีครับโอ้รถมันแรงอะน้องไว้เจอกันอ๋ออ๋อแค่นี้แหละไอ้เหี้ยโทรมา ว่าไงน้องชาย อาจารย์รถลงคลอง จะรถลงคลองโมโห เออ กูโมโห ก็ประมาณนี้นะครับผม อะไรวะ โอ้โห อ๋ออีเหี้ยกูยังไม่ทันที่อะไรเลยแต่มันใส่กูเป็นชุดเลยนะก็รีวิวของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ไปเราไปขี่กลับดีกว่ากูพี่กูบ่นอะไรก็ไม่รู้ รถมันแรงไอ้น้อง มึงจะไปไหนกันเนี่ย โอ้ยกล้อเล่นไหนยกให้ดูหน่อยได้ไหม เย้ เด็กมันโชว์ ไปนู้นกลับแล้ว เย็ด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  ไอ้เหี้ยรถแม่งแรงจัดเลยอ่ะทุกคนมา โอ้ยฮึบฮึบโอ้โห กูเห็นแล้วกูไม่กล้าบิดเลยเฮีย เฮ้ยไอ้เฮียแม่งโดดนอนไอ้สัตว์โอ้โห เฮีย ของเท่ของเท่ ทุกคนก็วันนี้ก็ชิวๆนะมารีวิวธรรมดาทุกคนนะครับก็รถคันนี้คือกูบอกเลยกูไม่กล้าขี่เท่าไหร่หรอกแต่วันนี้เออเห็นมันวันเกิดแกก็อย่าลืมนะครับผม happy birth แกด้วยนะครับผมทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็คือบอกเลยรถมันเหลือดูดิอันนี้ขนาดผมขี่เกียร์สามนะ ขี่เกียร์เอ้เกียร์สองมั้งเออเกียร์สองวะ อันนี้เกียร์สองใช่วะเกียร์สองปุ๊บ แล้วก็เกียร์สามโอ้โหสบายใจละเจอกัน เออเย็ดแม่งเจอเด็กโดนนอนที่สำหรับวันนี้อย่าลืม happy birthday เป็นกำลังใจพี่แบงค์ด้วยอย่าลืมติดตามพวกพี่ด้วยนะครับถ้าลงคลิปช้าต้องขออภัยเพราะว่าตอนนี้พี่เนี่ยเออเขาเรียกว่าทำอะไรนะ TikTok เป็นเออเขาเรียกว่าขายขายน้ำยาให้พี่แบงค์ช่วยพี่แบงค์แล้วทีเนี้ยคือออเดอร์มันเยอะนะครับมันขายดีอ่ะเออมันขายดีใครที่อยากจะซื้อนะครับก็ซื้อได้ที่นี่ก็ได้หรือจะตามไปบ้านฟ้าก็ได้นะครับผมทุกคนเฮ้ยไป TikTok ก็ได้เออแล้วแต่ อยากจะทำอะไรหรืออยากจะส่งรถมาทำจะบอกเลยว่าเวลาที่จะส่งรถมาทำให้พวกพี่นะครับรับแต่ร้อยยี่สิบห้านะร้อยสิบไม่ได้รับนะบอกก่อน บางคนบอกเฮ้ยพี่อยากแต่ทำร้อยสิบเออไม่ได้รับนะครับรับแต่ร้อยยี่สิบห้านะทุกคนก็สำหรับวันนี้ see you again goodbye ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับผมจะ